สวัสดีครับ ผมชื่อการ ผมทำงานเป็นข้าราชการ อยู่ในสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับงานการศึกษา แต่เป็นส่วนกลาง เพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่แล้วนั้น ผมจะวุ่นวายอยู่กับกลุ่มเอกสาร กับคนที่ทำงานด้วยกัน ทุกคนคงทราบดีกันอยู่แล้วว่า เงินเดือนของข้าราชการนั้นค่อนข้างจะน้อยกว่างานเอกชน ดังนั้นเงินเดือนที่ผมได้มานั้น ผมจึงต้องวางแผน และใช้อย่างคุ้มค่าและประหยัดที่สุด ชีวิตของผมนั้นเดินทางมาด้วยความปกติสุข แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ในช่วงนั้นเอง ย่าของผมนั้นก็ได้ป่วย และแม่พ่อของผมจึงต้องขอให้ผมช่วยสนับสนุนเรื่องเงินทุน เพื่อช่วยรักษาคุณย่าให้รอดพ้นจากโรคร้าย ซึ่งในตอนนั้นเอง ผมเองนั้นก็ไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้ว จึงต้องตัดสินใจที่จะไปหางานเสริมทำเพิ่ม ด้วยการไปทอดไก่ขายอยู่ตามตลาดหลังเลิกงาน ในช่วงแรกๆ มันก็จะงงๆหน่อย เพราะบางชุดที่ทำขายนั้น มันก็ออกดำๆไหม้ๆ ซึ่งก็ไม่สามารถเอาไปขายลูกค้าได้ จนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่ง เดินเข้ามา และก็บอกว่าเขาจะสอนวิธีการทอดให้ โดยที่ไม่ให้ไหม้ ลูกค้าคนนั้นเธอชื่อกวางครับ คุณกวางคนนี้ช่างเป็นคนที่ดีจริงๆ ช่วยสอนเราในวิธีการทอดไก่ แถมทอดเสร็จปุ๊บ เขายังมาซื้อและมาอุดหนุนของเราอยู่ประจำ จนทำให้ผมรู้สึกดีกับกวางอยู่ไม่น้อย บางครั้งถ้าเกิดว่าขายแล้วกวางมาซื้อ ผมก็จะแอบแถมให้บ้าง ซึ่งกวางก็มักจะปฏิเสธของแถม และก็บอกว่าเอาส่วนเนี้ยไปเป็นกำไรดีกว่า เธอช่างเป็นคนดีจริงๆ อ้อ เธอเป็นคนน่ารักมากครับ เธอผิวขาว หน้าออกจีนๆหน่อยๆ ดูหมวยๆ ผมยาวประบ่า ไม่สิ ผมยาวจนถึงแผ่นหลังเลย ผิวขาว ผมดกดำมาก ถ้ามีคนบอกว่าเธอนั้นเป็นนางแบบ ผมจะเชื่อสุดใจ เพราะเธอช่างดูหุ่นดี สวย และสูงอยู่พอสมควร ตามสไตล์ของนางแบบเลยก็ว่าได้ ในช่วงนั้นผมก็สามารถเอาเงินส่งกลับไปให้ที่บ้านเพื่อรักษาคุณย่าได้อยู่บ้าง ตกประมาณเดือนละหมื่น ซึ่งก็เพียงพอที่จะช่วยเหลือที่บ้านแล้ว ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็กะว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าได้เงินและรักษาย่าเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาเงินก้อนนี้เป็นเงินเก็บเพื่อที่จะไว้ดำเนินชีวิตต่อในอนาคต อยู่ๆวันหนึ่ง กวางก็มาซื้อกับผมอยู่ และก็มาคุยกับผมว่า สนใจอยากจะไปออกร้านไหม เธอกำลังจะเป็น เอ็ม ซี ให้กับงานอีเวนท์ที่หนึ่ง ซึ่งก็จะต้องมีคนไปขายของด้วย เธอเน้นย้ำว่า ขายที่นี่น่าจะได้กำไรดีกว่ามาขายที่ตลาดด้วยนะ ลองไปดูไหม ผมตบปากรับคำ ยินดีที่จะไปด้วยโดยไม่คิดเลย กวางก็หัวเราะ และตอบกลับมาว่า แหม คิดหน่อยสิ แล้วค่อยตอบ ผมก็ขำๆ หัวเราะกับเธอไปด้วย ในวันแรกนั้น ผมก็เอาของไปขาย ตามปกติตามที่กวางได้บอกโลเคชั่นเอาไว้ ผมก็ไปขายตามปกติ ส่วนสักพักหนึ่ง กวางก็ขึ้นไปบนเวที แต่งตัวค่อนข้างสวย ดูมีสง่าราศีมาก เหมาะแล้วที่จะเป็น เอ็ม ซี ที่จะเป็นพิธีกรขึ้นไปอธิบายงานอีเวนต์ต่างๆ ผมก็ขายของตามปกติ มองเธอไปด้วย แล้วก็มีบางช่วงที่แอบหยิบมือถือนั้นถ่ายเธอเอาไว้ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะเธอในวันนี้สวยกว่าในวันที่เราพบกันที่ตลาดเสียอีก ดูเธอทำงานแล้วช่างน่ามีความสุขยิ่งนัก ผมก็เลยแอบยิ้มและดีใจกับเขาไปด้วย ระหว่างนั้นผมก็ขายของไป หลังจากที่กวางพูดเสร็จแล้ว กวางก็มาที่บูธของผม แล้วก็พูดชวนให้ลูกค้ามาซื้อของผมเยอะๆ ซึ่งผมก็ตกใจมาก เพราะว่า กวางคนนี้เขาพูดออกใหม่ว่าร้านไก่ทอดร้านนี้ เป็นร้านที่กวางปลื้มมาก อร่อยมาก แถมคนขายก็หล่อด้วย ผมถึงกับช็อก และก็ตกใจปนกับหัวเราะไปด้วย ในช่วงนั้นผมก็ขายดิบขายดี เนื่องจากว่า กวางมาเชิญชวนให้ลูกค้ามาซื้อกับผม ไม่นานนัก ผมก็ขายได้จนหมด เพียงในวันเดียว ผมสามารถขายได้เยอะกว่าที่ตลาด มากถึงสามเท่า กำไรก็มากกว่าถึงสามเท่า นั่นหมายถึงว่า ถ้าผมขายทั้งเดือน กับงานอีเวนต์พวกนี้ ผมจะได้ สามถึงสี่หมื่นเลยทีเดียว ย้ำนะครับว่าเป็นกำไร สามถึงสี่หมื่น หลังจากงานจบ กวางก็ถามผมว่า ผมกลับอย่างไร ผมก็บอกว่า เดี๋ยวคงจะนั่งแท็กซี่กลับนั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับเองได้ กวางก็บอกว่า กวางมีรถนะ ติดรถกวางไปดีกว่า ยังไง บ้านเราก็อยู่แถวๆเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าตรงตลาดตรงนั้นก็แถวบ้านกวางเอง ซึ่งผมตอนนั้นก็แอบดีใจที่จะได้นั่งรถกวางกลับ และก็อาจจะมีโอกาสได้คุยกับกวางไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่ขึ้นรถนั้น ผมและกวางก็คุยกันสนุกสนาน คุยกันถูกคอมาก จนกระทั่งมาติดอยู่ที่คำถามหนึ่ง ซึ่งกวางนั้นเป็นคนถามผม กวางถามผมว่า การ การมีแฟนแล้วหรือยัง กวางอ่ะ แอบชอบการอยู่นะ ผมได้แต่ช็อก แล้วก็อึ้งไป สักพัก ผมก็ตอบว่ายัง ยังไม่มีใครเลย ไม่น่าจะมีใครเอาเราหรอก เพราะเราอ่ะเป็นข้าราชการตอกต่อย เงินเดือนก็น้อย ที่มาทำงานเสริมตรงนี้ ก็เพราะว่าต้องการเอาเงินส่งกลับไปช่วยย่าที่บ้าน กวางถึงกับโอ้โห การเป็นคนขยันนะเนี่ย การน่ะเป็นคนดีแบบเนี้ย กวางยิ่งชอบเลย ผมก็โอ้โห การน่ะไม่มีอะไรดีเลยนะ ตรงกันข้ามกับกวาง มีทั้งเงินทองหน้าตาดี นิสัยก็ดีด้วย กวางเลยตอบว่า ถ้างั้นเรามาลองคบกันดูไหม กวางจะได้ไปช่วยการขายไก่ทอดตามงานอีเวนต์ต่างๆได้อย่างสนุกสนาน ไม่ต้องมานั่งเขินอาย ผมเลยต้องตอบแบบเอาเท่ไว้ก่อน ด้วยการขอกลับไปคิดก่อนนะ สักพักกวางก็หัวเราะ ต้องคิดด้วยหรอ ตอบเลยไม่ได้หรอ ผมก็เลยบอกว่า ถ้างั้นตอบเลยละกัน ว่าโอเค มาลองคบกันดู ระหว่างนั้นเราช่างมีความสุขกันมาก เราคุยกันทุกวัน ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน เวลาทำงานที่ศูนย์ราชการ กวางถ้ามีเวลาว่างไม่ติดงานอีเวนต์ กวางก็จะแวะมารับผม บางวันมานั่งรอผมอยู่ข้างล่างเลยก็ว่าได้ ทำเอาเพื่อนๆผมถึงกับต้องแซว ผมว่ามีเมียมารอแล้ว รีบกลับได้แล้ว ผมก็ขำแล้วก็หัวเราะ เพื่อนบางคนก็บอกว่า โอ้โห ไปเอามาจากไหนวะ เมียมึงนี่สวยจริงๆ น่ารักมาก อย่างกับดาราหรือพริตตี้เลยแน่ ซึ่งผมก็หัวเราะ แล้วก็บอกไว้ว่า ก็ลองไปดูตามงานอีเวนต์สิ บางทีอาจจะเจอกวางก็ได้นะ ชีวิตของผมและกวางนั้นดำเนินมาได้อย่างมีความสุขมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง กวางเกิดไม่สบาย ผมเลยต้องอาสาและลาหยุดจากงานราชการเพื่อที่จะไปดูแลกวางที่บ้าน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปที่บ้านของกวาง ซึ่งบ้านของกวางนั้นใหญ่โตมาก และกวางก็อยู่เพียงแค่คนเดียว ต่างจากของผมโดยชัดเจน เพราะบ้านของผมนั้น ไม่สิ มันไม่ได้เป็นบ้าน มันเป็นแค่หอพัก ที่มีราคาถูกๆให้เช่าเท่านั้น ครั้งแรกที่ผมเข้าบ้านกวางนั้น ผมยังตกใจ ยังโทรถามกวางว่า ใช่บ้านหลังนี้จริงหรอ กวางก็หัวเราะ ก็บอกว่าเดินเข้ามาได้เลย กวางมีกล้องวงจรปิด แล้วก็เปิดประตูไว้ให้แล้ว ผมก็เดินเข้าไปได้อย่างทันที เข้าไปถึงห้อง ก็เห็นว่ากวางกำลังนอนโทรมอยู่ ผมก็ได้แต่ประคับประคอง แล้วก็ดูแลกวางไปเรื่อยๆ กวางมีอาการเป็นไข้ แต่ไม่ยอมจะไปไหน ไม่ยอมหาหมอ สุดท้ายผมก็ต้องยอมใจกวาง ด้วยการให้กวางกินยา และผมก็คอยดูอาการไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลานั้น เป็นช่วงที่ผมระลึกถึงตัวเอง ว่าผมนั้นคู่ควรกับกวางจริงหรอ สุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่กล้าที่จะไปต่อกับกวาง จนกระทั่งช่วงวันนั้นกวางเริ่มหายดี ผมจึงตัดสินใจขอยุติการคบกันกับกวาง ซึ่งกวางก็ตกใจ แล้วกวางก็ร้องไห้ ถามว่ากวางไม่ดีตรงไหน สิ่งที่ผมให้คำตอบกับกวางไปนั้น ผมก็บอกกับกวางว่า กวางน่ะ ดีทุกอย่าง ดีเกินไปถ้าเทียบกับเรา การไม่มีอะไรดีเลย กวางก็ได้แต่นั่งร้องไห้ และกอดผม ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ผมทำใจยาก แต่สุดท้ายกวางก็บอกว่าการไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก กวางน่ะ รักที่นิสัยและใจ ของการเท่านั้น กวางไม่ได้มองที่เงินทองของการเลย เพราะเงินทองกวางสามารถหาและมาดูแล การได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ขอให้การอย่าทิ้งกวางไปก็พอ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกแย่เข้าไปใหญ่จนผมต้องร้องไห้ออกมา แล้วเราสองคน ก็กอดกัน จูบกัน และในวันนั้น ผมและกวางก็ได้มีอะไรกันที่ห้องนอนของกวาง ชีวิตในตอนนั้น ตอนแรกก็รู้สึกร้องไห้ รู้สึกเศร้า แต่ตอนนี้แล้วเรากลับมีความสุขมาก มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เราช่วยกันเด็ดดอกไม้ ช่วยกันมีความสุข ปลูกต้นรักด้วยกันภายในห้องนั้น ทั้งคืน และก็ไม่ได้หยุด เราสองคนมีความสุขมาก หลังจากนั้น ผมและกวางก็ตัดสินใจ ที่จะไปจดทะเบียนสมรส ด้วยกัน และสุดท้ายแล้ว ผม ก็หยุดเช่าหอพักอันเก่าอันนั้น และก็ย้ายมาอยู่กับกวาง ซึ่งชีวิตของผมและกวางนั้นก็มีความสุขมาด้วยดี ปัจจุบัน กวางและผม มีลูกด้วยกันถึงสามคน ซึ่งหน้าตาก็ดีๆทุกคน เหมือนพ่อและแม่เลยก็ว่าได้ ฮ่าฮ่าฮ่า